งานวันนี้นะครับก็เป็นงานเดินแบบพูดถึงเป็นงานแรกของผมเลยก็ได้เพราะว่าผมเพิ่งไปบวชมาก็ถือว่าเป็นงานแรกก็ตื่นเต้นครับตื่นเต้นแล้วก็สนุกมากครับงานนี้
ก็หลังจากที่บ่นไปว่าเหงาจังเลยมานานแล้ว วันนี้ก็ได้มากับจาวจริงๆรู้สึกตื่นเต้นเหมือนกันเนาะแต่ว่ามันก็คลายความตื่นเต้นได้เพราะว่ามีเขาเดินอยู่ข้างจริงเมื่อกี้เราเดินอยู่สองคน คนอื่นเดินคนเดียวเราเดินคู่ขิงขิงครับผม
เป็นไงคะแบบหลังจากบวชมาออกอีเวนต์แรกเจอแฟนๆเยอะแยะเลย
ก็รู้สึกดีใจครับที่กลับมาเจอแฟนเพราะว่าเราเหมือนก็ห่างหายไปนานเนาะแล้วก็แฟนก็บ่นคิดถึงกันแล้วซีรีส์เราก็ on ด้วยแล้วแฟนๆก็จะบอกว่าอยากเจอจาจังเลยอะไรอย่างเงี้ยวันนี้ก็ได้มาเจอแล้วก็ขอบคุณทุกคนครับที่ให้กำลังใจของทุกคนครับผม
จริงๆคิดไหมคะว่าโอ้โหคนจะมาแน่นขนาดนี้
โอ้ก็คิดว่าเยอะครับแต่ว่าวันนี้มันก็เยอะเกินแบบที่เราคิดไว้มากๆเลยครับใช่ครับ
พูดถึงซีรีส์หน่อยซีรีส์เป็นไงบ้างคะ
ครับตอนนี้ซีรีส์ก็อยู่ EP 2นะครับวันจันทร์หน้าจะเป็น
ครับ
EP 3แล้วก็พี่พระเอกกับเด็กหมาในกองเนาะเรื่องตอนนี้เด็กหมาก็ได้เข้าไปในกองแล้วแต่พี่พระเอกเนี่ยเขานั่งเก๊กยืนเก๊กอยู่ทั้งวัน
ครับ ฮะ
เมื่อไหร่เขาจะแบบเปิดโอกาสให้เราสักทีก็ไม่รู้นะ
ฮะ ก็จริงๆอยากจะฝากด้วยนะพี่เป้กับเด็กหมาในกองสามารถดูได้ทางช่อง 3 เวลา 4 ทุ่ม 15ทุกๆวันจันทร์นะครับผมหรือว่าดูย้อนหลังได้ทางiQIYI
ใช่ครับผม
หรือถ้าจะดูสดก็ดูออนไลน์ได้ทาง
3 part ครับ
3 plus ครับผม
กับเรื่อง
มันจะเริ่มเข้มข้นมันในช่วง
เราจะบอกว่าต้องดูไปเรื่อยๆดีกว่าเพราะแต่พอถ้าทุกคนมาดู EP 4เลยมันอาจจะเข้มข้นแล้วก็จริงแต่ว่าทุกคนจะไม่รู้ที่มาของตัวละครของแต่ละตัวว่าเป็นยังไงอะไรผมอยากให้ทุกคนติดตามแต่ EP แรกๆว่าเราจะได้รู้เรื่องของทั้งพี่พระเอกแล้วก็เด็กหมาแล้วก็ตัวละครอื่นทุกตัวครับ
จริงๆมันจะพลิกไปพลิกมาบ้างไหม
เฮ้ยอันนี้ลองถาม spoil อ่ะให้เขาตอบให้เขาตอบ
ผมยิ่งชอบ spoil ด้วย อย่างที่พี่เขาบอกมันจริงๆอ่ะมันจะเริ่มเข้มข้นคือตอนนี้มันอยู่ที่กำลังปูเนื้อเรื่องอยู่ว่าตัวละครไหนเป็นตัวละครไหนมีหน้าที่อะไรบ้าง หลังจากเนี้ยหลังจาก3-4เนี่ยเขาก็จะเริ่มรุกหนักขึ้นละแต่ว่าจะรุกด้วยวิธีไหนเนี่ยเดี๋ยวต้องรอดูว่าเขาจะมารุกในวิธีไหนแล้วเราจะตอบรับไหมเราจะรู้ตัวหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวต้องรอดูครับผม
สำหรับจานี่เหมือนแบบ character เปลี่ยนไปจากที่เคยเล่นเลยใช่ไหมคะ
โอ้ถือว่า character เปลี่ยนไปแบบจากหน้ามือหลังมือเลยก็ได้ครับคือตอนแรกที่ผมเห็นบทผมรู้สึกว่าเฮ้ยทำไมบทนี้มันแบบว่ามันดูแบบขยับตัวตลอดเวลามันดูแบบน้องงี้น้องงี้เหมือนแบบโกลเด้นเหมือนหมาโกลเด้นอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
ซึ่งก็ต้องขอบคุณพี่เดวิดที่ผู้กำกับของเรานะครับที่แบบทำให้ผมรู้สึกว่าเราได้เข้าไปปลดล็อกอะไรบางอย่างเรารู้สึกว่าถ่ายทอดตัวละครตัวปันออกมาได้แบบที่ทุกคนเห็นครับ
จริงๆมันยากสำหรับเราไหมบท
โอ้ถือว่ายากครับมันเหมือนว่าเราเจอสิ่งที่ไม่เคยอ่ะ หนึ่งคือ
ต้องตะโกน
เราจะรู้สึกคำว่าประหม่าคำว่ากลัวอะไรอย่างเงี้ยเราไม่กล้าทำเพราะเรากลัวผิดอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าพอพี่เดวิดเขามาตบให้มีการเวิร์กช็อปไปเยอะมันก็ผ่อนคลายมากขึ้นแล้วก็แสดงออกมาเป็นปันได้มากขึ้นครับ
เฟิร์สล่ะของเฟิร์สล่ะ ผ่านไกลตัวเราสักแค่ไหนลูก
เห็นจาตะโกนแล้วอยากลูบหลัง เอาจริงๆตอนที่เราได้รับบทครั้งแรกเรารู้สึกว่าค่อนข้างที่จะห่างจากเรามากเพราะเขาจะเป็นคนที่โตแล้วก็นิ่งมากๆด้วยความที่เขาเป็นซูเปอร์สตาร์เนาะแล้วก็หลายๆอย่างที่ผนวกรวมกันเขาจะเป็นคนนิ่งๆย้ำคิดย้ำทำเขาเรียกว่าเหมือนเป็นคนที่ คิดก่อนแล้วค่อยทำแต่ด้วยตัวเราเราพูดไว้ก่อนแล้วเดี๋ยวจะทำเดี๋ยวพี่ๆช่วยกันตัดออกได้อยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยเราก็พูดไว้ก่อน
เหมือนเราสองคนสลับ character กันเล่นเลยนะ
ใช่มันเหมือนสลับนะอันนี้คิดว่าคุณคิดว่าไง
มันก็สลับแต่มันไม่ได้โดยสิ้นเชิงครับเพราะแต่ละตัวละครมันไม่ค่อยมีอะไรที่มันเหมือนกันอยู่แล้วแต่ว่าถ้าเกิดโดยรวมด้วยความถ้าเรามองโดยรวมด้วยความนิ่งกับความที่เราขยับเขยื้อนตัวอะไรอย่างเงี้ยก็ถือว่าห่างก็ได้ครับหมายถึงว่าสลับกันเลยอะไรอย่างเงี้ยครับ
งั้นฝากหน่อยค่ะติดตามตอนต่อไปจะเข้มข้นขนาดไหน
ครับก็ยังไงนะครับฝากติดตาม Be My Superstar พี่พระเอกกับเด็กหมาในกองด้วยนะครับอยากให้ทุกคนติดตามทุกๆ EP เลยรับรองว่าทุกคนจะยิ้มตามแน่นอนครับ
ครับ ครับผมอย่าลืมนะครับทางช่อง 3 นะครับทุกๆวันจันทร์เวลา 4 ทุ่ม 45 นะครับผมดูถ้าดูในจอดูไม่ทันสามารถดูออนไลน์ได้ทาง3 plus ครับผมหรือว่าจะดู
3 Plus ครับ
Behind the Scene หรือว่าย้อนหลังเนี่ยได้ทาง iQIYI นะครับ
ใช่มี uncut ด้วยนะครับในไอซี
ใช่แล้วครับ
อ่ะภาพนิ่งของมือถือหน่อยลูกเลยหนึ่งสองสาม